ออกรถกับผู้จัดการตุ๊กติ๊กวันนี้ ขอแนะนำ Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ออกรถกับผู้จัดการตุ๊กติ๊กวันนี้รับรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีพรบ ต่อทะเบียน ค่าดำเนินการทุกอย่าง ฟรีให้หมดเลยนะคะ นอกจากรับรถศูนย์บาทแล้วนะคะ ยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หนึ่ง ปีนะคะ มีส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ ยังไม่พอนะคะ รับประกันนานสูงสุด สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรจ้า